สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาอยู่กับเอิร์ธอีกแล้วนะครับในช่องรถเก๋งมือสองเกรด A นะครับ by คุณเอิร์ธเนาะ วันนี้พามาชมรถเก๋งนะครับ อ่ามีอยู่ห้าคันนะครับวันนี้จัดโปรนะครับโปรช่วยผ่อนหกเดือนนะครับพาไปดูเนาะมีคันไหนบ้างผ่อนเท่าไหร่นะครับ อ่าไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมาคันมาคันแรกเลยเนาะคันนี้เป็น Toyota นะครับ Vios หนึ่งจุดห้า อี นะครับเกียร์ออโต้นะครับปีสองพันสิบเจ็ดนะครับไมล์ประมาณแสนสองนะครับ คันนี้นะเอารถทุกคันบอกก่อนเนาะทุกคันเราจะผ่อน อันนี้เราผ่อนแปดสิบสี่งวดนะครับดอกเบี้ย สี่จุดสี่สี่ นะครับ คันนี้นะครับก็ช่วยผ่อนนะครับหกเดือนแรก สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เจ็ดสิบแปดงวดที่เหลือก็ หกพันหกร้อย นะครับลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับ เป็นรถสวยๆเนาะ Vios ปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ หกเดือนแรกผ่อน สี่พันเก้าร้อย เท่านั้นเอง โปรช่วยผ่อนนะครับ โปรช่วยผ่อนก็มีตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภานะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเรามาได้เลย นี่นะครับก็พามาดูอีกคันนึงเนาะคันนี้ก็เป็น Vios อยู่เนาะ อ่าดูทะเบียนนะครับ อ่าคันนี้นะครับ ก็เท่ากันนะครับคันนี้หกเดือนแรกเราช่วยผ่อนนะครับลูกค้าผ่อน สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็งวดที่เหลือ หกพันหกร้อย บาทนะครับโดยประมาณเนาะ หกพันหกร้อยหกสิบ บาทนะครับ นี่โปรช่วยผ่อนนะครับ สี่พันเก้าร้อย ลูกค้าผ่อนสบายๆเลยคันนี้ ปีสองพันสิบเจ็ดเหมือนกันนะครับ หนึ่งจุดห้า อี เกียร์ออโต้นะครับ อ่าชมท้ายหนึ่ง อ่า ไปเร็วๆนะครับอ่า เจาะรายคันเรามีคลิปให้ดูแล้วเนาะอันนี้เรามาจัดโปรนะครับ เดี๋ยวไปคันต่อไปเลย วันนี้พามาชมห้าคันนะครับ อ่าคันไหนดี ไปดูด้วยกันเลยนะครับ อ่าคันนี้นะครับ สีขาว เป็น Honda Brio Almaz นะครับอ่านี่ นะครับ Honda Brio Almaz นะครับ คันนี้นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดสอง วี เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ก็หกเดือนแรก สี่พันห้าร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ งวดที่เหลือก็ หกพันสามร้อย บาทนะครับเป็น Brio Almaz ปีสองพันสิบแปดนะครับ ไมล์ หนึ่งแสนสองพัน เท่านั้นเองนะครับ อ่าถ้าใครสนใจถามเราได้เนาะ อ่าขอชมอีกอีกคันหนึ่งก็ยังเป็น Brio Almaz อยู่นะครับ นี่นะครับดูทะเบียนเนาะคันนี้ ปีสองพันสิบแปดเช่นเดียวกันนะครับรุ่น หนึ่งจุดสอง วี นะครับ ไมล์ สี่หมื่นแปดพัน เท่านั้นเอง สี่หมื่นแปดพัน กิโลนะครับเกียร์ออโต้นะครับ เราช่วยผ่อนนะครับลูกค้าผ่อน สี่พันเก้าร้อย บาทนะเอ้ย สี่พันห้าร้อย บาทนะครับหกเดือนแรกเนาะ เดือนที่เหลือประมาณ หกพัน หกพันสามร้อย เท่านั้นนะครับอ่า ยังไงรายละเอียดลูกค้าคุยได้นะครับ สนใจถามเราได้เลย ยังไงโทรสอบถามอีกทีหนึ่งได้นะครับ อ่าพามาดูคันสุดท้ายนะครับ อ่าคันนี้นะครับ นี่ Toyota Yaris นะครับ หนึ่งจุดสอง Entry นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์อยู่ที่ สองหมื่น เท่านั้นเองนะครับ ลูกค้า ไมล์อยู่ที่ สองหมื่น คันนี้เราช่วยผ่อนนะครับ ลูกค้า หก เดือนแรกลูกค้าผ่อน ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็งวดที่เหลืออยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทเนาะ ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ผ่อนเบาๆกันไปเลยนะครับ โอ้โห ห้าพันสี่ร้อย เท่านั้นเอง ห้าพันเก้าร้อย เท่านั้นเองนะครับ ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่า นี่นะครับ เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง Entry นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ อ่า วันนี้พามาดูมีแต่เกียร์ เกียร์ออโต้ทุกคันเลยนะครับ ห้าคัน คันนี้มีล้อแม็กด้วย เป็นสีเทานะครับ นี่ท้ายสวยๆนะครับ ยาริส อ่า ย้ำอีกทีนะครับ อ่า รถโปรโมชั่นเรานี้เราคิด เป็นผ่อน แปดสิบสี่ งวดนะครับ หกงวดแรกก็เราช่วยผ่อนนะครับ ก็จะ เหลือไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่กี่บาทเอง อย่าง Vios ก็เหลือ สี่พันเก้าร้อย Brio ก็ สี่พันห้าร้อย นะครับ อย่างคันนี้ก็ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ หกเดือนแรก ยังไงลูกค้าท่านใดสนใจปรึกษากันได้เนาะ ปรึกษาออกรถได้นะครับ เครดิตอะไรรายได้ยังไงนะครับ ยังไงโทรมาปรึกษาเอิร์ธได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า นะครับ วันนี้พามาดูห้าคันนี้ก่อนเนาะ โปรอยู่ถึงสิ้นเดือนพฤษภานะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อกันมาได้นะครับ สวัสดีครับ